นักเรียนพบกับครูทีนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะตอนนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ของเรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่1ก็คือเรื่องของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะแต่วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยจะเป็นอย่างไร การเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะนักเรียนมันจะมีอยู่2อย่างให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือ1เลยการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน สังเกตอย่างไรว่ามีจำนวนหลักไม่เท่ากันดูภาพแรกนะคะนักเรียน ภาพแรกเลยเนี่ยจะเป็น ลูกคิดที่อยู่ในหลักต่างๆนะคะเขาก็มีมาให้ถึงหลักหมื่นเลยตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่นนะคะภาพแรกแล้วมาดูภาพที่2ภาพที่2ก็เช่นกันค่ะก็จะมี ทั้งหมดให้มาจนถึงหลักหมื่นเลยเหมือนกันเลยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแต่สิ่งที่จะให้นักเรียนสังเกตก็คือเขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันดูอย่างไรให้นักเรียนสังเกตลูกคิดที่อยู่ในหลักต่างๆค่ะภาพแรกเห็นไหมคะว่าภาพแรกเนี่ย ลูกคิดจะอยู่แค่หลักอะไร หลักพัน ไม่มีในหลักหมื่นแต่มาดูภาพที่2ภาพที่2นะคะหลักพันมีไหมมีแต่ว่าภาพที่2เนี่ยจะมีลูกคิดเพิ่มมาที่หลักหมื่นเห็นไหมคะจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันแล้วค่ะเพราะว่าภาพที่2มันจะอยู่ใน มีลูกคิดอยู่ในหลักหมื่น1ลูกส่วนภาพแรกมีไหมคะภาพแรกไม่มี ภาพแรกไม่มีลูกคิดอยู่ในหลักหมื่นนะคะ ทีนี้เวลาดูจำนวนแล้วภาพที่1อ่านจำนวนได้ว่าอย่างไรนี่เลยค่ะ 6,135 6,000 มาจากไหนคะ 6,000 ก็มาจากลูกคิดที่อยู่ในหลักพัน6ลูกเห็นไหมคะ100 ก็คือมี1ลูกในหลักร้อย30 ก็คือมีลูกคิดอยู่ในหลักสิบ3ลูกแล้วก็หลักหน่วยมีลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ5ลูกอันนี้นะคะนักเรียนเรียนแล้วในแรกๆเลยของหน่วยการเรียนรู้ที่1ของเราซึ่ง อันเนี้ยนักเรียนเรียนแล้วมันจะมาเข้าสู่ในหลักของจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันแล้วนะคะหรือว่าใครลืมไปแล้ว ไม่ลืมนะคะนักเรียนทีนี้มาดูภาพที่2ค่ะภาพที่2เห็นไหมคะว่ามีหลักหมื่นเพิ่มขึ้นมาซึ่งภาพแรกไม่มีมีหลักหมื่นเพิ่มขึ้นมานะคะเขาอ่านเป็นจำนวนนับได้ว่าอย่างไร 14,327 10,000 มาจากไหนคะ 10,000 ก็มาจากไหน นี่เลยมาจากหลักหมื่นค่ะมาจากหลักหมื่นตัวนี้ 10,000 เห็นไหมคะมี1ลูกถ้ามีลูกคิด2ลูกก็จะเป็น 20,000 ส่วน 4,000 ก็มีลูกคิดอยู่ในหลักนี้เป็นไงคะ 4,000 ก็คือ4ลูก 14,327 นักเรียนน่าจะอ่านเป็นแล้วนะคะเพราะว่าเราเรียนกันไปแล้วพักหนึ่งเรื่องของ จำนวนนับที่อยู่ในหลักนะคะค่าของเลขโดดเนาะมันจะอยู่ในเรื่องค่าของเลขโดดก่อนหน้านี้ ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูนี้ค่ะ 6,135 เป็นจำนวน 4 หลักเห็นไหมคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันมี 4 หลัก ส่วน 14,327 เป็นจำนวน 5 หลักเห็นไหมคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเปรียบเทียบกันเขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันเห็นไหมคะว่ามีจำนวนหลักไม่เท่ากัน 6,135 กับ 14,327 ก็จะมีหลักไม่เท่ากันแล้วภาพแรกมีถึงแค่หลักพันภาพที่2ไปถึงหลักหมื่นแล้วแสดงว่าจะได้ตัวสีเขียวตรงนี้นะคะนักเรียน ข้างล่างค่ะสีเขียวให้นักเรียนดูข้างล่างเลยก็คือ 6,135 อันนี้คือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในถัดไปตอนนี้ดูก่อนว่า 6,135 เนี่ยใส่เครื่องหมายน้อยกว่าได้ ดังนี้ค่ะ 6,135 น้อยกว่า 14,327 หรือ 14,327 มากกว่า 6,135 เครื่องหมายอันนี้นะคะจริงๆเรียนตั้งแต่ป.2 แล้ว บางคนอาจจะลืมแล้วเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะสังเกตดูว่าปลายแหลมชี้ไปทางตัวเลขไหนก็คือจำนวนนั้นจะน้อยแต่ถ้าเครื่องหมาย อ้าปากกว้างไปทางเลขใดจำนวนนั้นจะมากกว่านะคะจำไม่ยากเลย เรียนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่2นะคะที่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้เป็นตัวอย่างแรกคราวนี้เป็นตัวอย่างที่2ให้นักเรียนสังเกตมีภาพเช่นเดิมค่ะภาพ2ภาพก็คือภาพนี้นะคะแสดงจำนวนลูกคิดที่อยู่ตามหลักต่างๆมาจนถึงหลักหมื่นเลยส่วนภาพที่2นะคะภาพถัดมาก็คือแสดงลูกคิดที่อยู่ในหลักต่างๆว่ามีถึงหลักไหนนะคะภาพที่2สังเกตไหมคะจะมีอยู่แค่หลักพัน ไม่ถึงหลักหมื่น จำนวนที่ได้นะคะ สำหรับรูปภาพแรกเลยก็คืออะไร 25,143 เพราะว่า2อยู่ในหลักหมื่นใช่ไหมคะก็มีค่า 20,000 ก็อ่านตาม ค่าประจำหลักของหลักนั้นๆได้เลยส่วนภาพที่2ก็คือหลักหมื่นไม่มีแล้วก็ไม่ได้อ่านแล้วก็มาเริ่มที่หลักพันค่ะหลักพันมีลูกคิดทั้งหมดเท่าไหร่9ลูก9ลูกอยู่ในหลักพันก็คือ 9,876 เห็นไหมคะหลักไม่เท่ากันแล้ว ภาพแรกมีจนถึงหลักหมื่นภาพที่2มีถึงแค่หลักพัน ก็เลยสรุปได้ว่า 25,143 เป็นจำนวน5หลักหลักเห็นไหมคะ1 2 3 4 5หลักมี5หลัก และ ภาพที่ 2 ได้ว่า 9,876 เป็นจำนวน 4 หลัก จึงใส่เครื่องหมายได้ว่า 25,143 มากกว่านะคะ ถ้ามากกว่าเนี่ยเครื่องหมายมันจะเป็นไงคะ อ้าปากกว้างไปทางเลขนั้น และจะใช้ปลายแหลมทิ่มไป เลขที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะ ก็คือ 9,876 นะคะ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งได้ 9,876 มาอยู่ข้างหน้า ก็จะอ่านว่าน้อยกว่า 25,143 ค่ะ เรียนจากที่เราเรียนไปเมื่อ2สไลด์เมื่อสักครู่นะคะ ก็นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าจำนวนไหนที่เป็นหลักเยอะกว่าจำนวนไหนที่มีหลักน้อยกว่า คุณครูก็จะสอนการนับไปแล้ว ทีนี้ก็จะสรุปได้ว่าเห็นไหมคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันจะสังเกตได้อย่างไร จะสังเกตได้จาก1เลยค่ะนักเรียนง่ายๆเลย ก็คือยังไงคะ จำนวนนับที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่าอยู่แล้วนะคะนักเรียน ส่วน หลักข้อที่2ก็คือ จำนวนนับที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าจะน้อยกว่านะคะนักเรียน อันนี้ก็เป็นเรื่องของจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน ก็คือบางจำนวนมีถึงหลักพัน บางจำนวนไปถึงหลักหมื่น บางจำนวนไปถึงหลักร้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเปรียบเทียบจำนวนได้ง่าย ถ้านักเรียนสังเกตเป็นนะคะ เรียนก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนนับที่จำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะเมื่อสักครู่ ทีนี้เรามาดูว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนเท่ากันล่ะจะทำอย่างไรจะสังเกตอย่างไรนะคะเรามาเรียนกันเลย จะมีภาพเช่นเดิมค่ะ ภาพ2ภาพให้เรียนสังเกต ให้เรียนสังเกตอะไร สังเกตลูกคิดที่อยู่ในหลักนั้นๆค่ะ ภาพที่1นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าภาพที่1ก็จะมีลูกคิดอยู่ที่หลักอะไรคะ จะมีลูกคิดอยู่ที่หลักพันภาพที่2ล่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ภาพที่2ก็จะมีลูกคิดอยู่ที่หลักพันเช่นกันนะคะ นักเรียน ทีนี้หลักร้อยมีไหมมีเหมือนกันเลยทั้ง2ภาพ หลัก10หลักหน่วยมีเหมือนกันเลย แต่ให้นักเรียนสังเกตจำนวนลูกคิดที่อยู่ ในภาพนั้นๆนะคะ นักเรียนมาดูภาพแรก ภาพแรกอยู่ในหลักพันเช่นกันก็คือ จำนวนที่ได้ในภาพแรกนะคะ ตืดๆออกมาแล้วคือ 3,241 จำนวนที่2นะคะ ภาพที่2คืออะไร 3,152 3,000 เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ในหลักพันเหมือนกัน 3,000 เหมือนกัน ให้นักเรียนสังเกตหลักถัดไป นะคะ ก็คือหลักร้อย ในเมื่อหลักพันเหมือนกันละอ่ะทีนี้มาดูหลักร้อยสิ หลักร้อยของภาพที่1นะคะนักเรียนอันนี้คือภาพที่1หลักร้อยของภาพที่1มี ลูกคิด2ลูกได้จำนวน200ส่วนภาพที่2นะคะมีลูกคิดเท่าไหร่คะในหลักร้อย มีลูกคิดอยู่แค่1ลูกก็คือ100เห็นไหมคะว่าจะแตกต่างกันที่หลักร้อยแล้วมีจำนวนหลักเท่ากันแต่ให้สังเกตลูกคิดที่อยู่ในหลักนะคะว่ามีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่ากันทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึง เมื่อสังเกตภาพได้แล้วนะคะก็จะมาตรงนี้เลย ทั้งสองจำนวนเป็นจำนวน4หลักเหมือนกันใช่ค่ะถูกต้องเลยทั้งสองจำนวนนะคะเป็นจำนวน4หลักเหมือนกัน แล้วข้อที่2ที่ให้สังเกตคือเลขโดดในหลักพันมีค่าเท่ากันคือ 3,000 ใช่ค่ะรูปที่1มีค่าเท่ากันคือ 3,000 รูปที่2เช่นกันหลักพันก็มีลูกคิด3ลูก 3,000 เช่นกัน เห็นไหมคะ2อยู่ในหลักร้อยมีค่า200ทีนี้มาดูหลักต่อไปก็คือหลักร้อย ในเมื่อหลักพันเท่ากันแล้วก็มาดูหลักต่อไปค่ะ ก็คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยมีเท่าไหร่ ภาพแรกอยู่ในหลักร้อยมีค่า200 2อยู่ในหลักร้อยมีค่า200มาดูภาพที่2เห็นไหมคะ ตัวนี้เลย1ตัวนี้ค่ะ1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ100เห็นไหมคะจะแตกต่างกันที่หลักร้อย เพราะฉะนั้น200จึงมากกว่า100ค่ะเราสรุปได้ตั้งแต่หลักร้อยเลย หรือ100น้อยกว่า200นั่นเองทีนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะตรงที่เขาสรุปมาให้ว่าการเปรียบเทียบจำนวนเนี่ย เปรียบเทียบแล้วได้ว่าอย่างไรเส้นคุณครูก็จะเบี้ยวนิดนึงนะคะนักเรียนมือไม่นิ่งเลย เวลาขีดเส้นนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะนักเรียน ห้ามขีดเส้นเหมือนมืออย่างครูทีเด็ดขาดนะคะเพราะมันเป็นคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียน ทีนี้ ภาพแรกได้ 3,241 มากกว่าค่ะ 3,152 อยู่แล้วไปมากกันกว่าอยู่ที่หลักอะไร หลักร้อยนั่นเองภาพแรก200ภาพ ที่2 100ก็จะเปรียบเทียบกันได้ดัง ข้างล่างนี้นะคะหรือ 3,152 น้อยกว่า 3,241 คุณให้สังเกตเครื่องหมายนะคะประจำเลยก็คือถ้าปลายแหลมของเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าชี้ไปทางไหนแสดงว่าจำนวนนั้นน้อยกว่าถ้ามันอ้าปากรับจำนวนไหนแสดงว่าจำนวนนั้นมากกว่าค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะนักเรียนเหมือนกันเลยจำนวนนับที่มีหลัก เท่ากันว่าเราจะเปรียบเทียบกันยังไงมีถึงหลักหมื่นเลยค่ะภาพที่1ก็หลักหมื่นภาพที่2ก็หลักหมื่นแต่ให้สังเกตลูกคิดที่อยู่ในหลักนั้นๆเรามาดูนี่นะคะทั้ง2จำนวนเป็นจำนวน5หลักเหมือนกันใช่ค่ะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นมี5หลักเหมือนกันเลย ทีนี้เขาให้สังเกตนะคะนักเรียน จำนวนแรกได้ว่า 47,526 จำนวนที่2ได้อย่างไรจำนวนที่2ได้ 63,514 นะคะ ตรงนี้ค่ะ 4 อยู่ในหลักดูตรงสีฟ้านะคะ 4 อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 40,000 ส่วนภาพที่ 2 6 อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 60,000 เพราะฉะนั้น 40,000 กับ 60,000 เราก็เปรียบเทียบได้ในหลักหมื่นเลยนะคะ ก็จะมาสรุปได้ตรงนี้ค่ะ 40,000 นะคะ น้อยกว่า 60,000 หรือ 60,000 มากกว่า 40,000 นั่นเอง ก็สรุปได้ตรงนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนักเรียนต้องสังเกตลูกคิดที่อยู่ในหลักเป็น ก็คือ 47,526 น้อยกว่า 63,514 หรือ 63,514 ก็มากกว่า 47,526 อยู่แล้วนะคะ เปรียบเทียบในแต่ละหลักนะคะ เวลาสังเกตเนี่ยของภาพจะเริ่มสังเกตตรงไหนก่อน สังเกตหลักที่มันอยู่ตรงไหนคะ ที่มันอยู่ซ้ายมือสุดเลย ก็คือหลักมือเนี่ยหลักหน้าสุดที่อยู่ซ้ายมือนะคะ เวลาเปรียบเทียบจำนวน อ่ะทีนี้มาดูต่อไปเลยค่ะ จะสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะนักเรียนเรื่องนี้ จำนวนที่มีหลักเท่ากันจะสรุปได้ว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากัน สรุปได้ว่าให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดทีละหลัก หลักหมื่นก็เปรียบเทียบกับหลักหมื่นนะคะ หลักพันก็เปรียบเทียบกับหลักพันนะคะ เริ่มต้นจากหลักซ้ายสุดซ้ายมือของเรานะคะ หลักที่อยู่หน้าสุดเลยซ้ายมือ ถ้าเท่ากันให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดถัดไป ถ้าหลักหมื่นนะคะ ถ้าหลักหมื่นสองภาพเท่ากัน ให้นักเรียนถัดไปทางขวามือค่ะ เหมือนถอยหลังมา ดูว่าอะถ้าหลักหมื่นเท่ากัน แล้วหลักพันยังเท่ากันอีกไหม ก็ให้ดูจำนวนเลขตัวนั้น ถ้าหลักพันยังเท่ากันอีก ก็ให้กลับมาที่หลักร้อยค่ะ เปรียบเทียบไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียน เมื่อหลักใด เลขโดดมีจำนวนค่าต่างกัน เลขโดดในหลักใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่านะคะนักเรียน ไม่ยากเลยค่ะสำหรับ2เรื่องนี้ก็คือการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลัก ไม่เท่ากันกับจำนวนหลักที่เท่ากันนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถดูได้หลายๆรอบเลย สามารถดูได้หลายๆรอบนะคะ เรื่องของ จำนวนนับไม่เกิน 100,000 เนี่ย ยังไม่จบนะคะ นักเรียนยังมีเรื่องของมากกว่าน้อยกว่า เรื่องของการเรียงลำดับจำนวนอีกนะคะ ถึงจะจบบท นักเรียนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น2ข้อสรุปให้นิดนึงก็คือ ที่หนึ่งอันที่หนึ่งเลยก็คือจำนวนหลักที่ทำไมคะไม่เท่ากัน และจำนวนนับที่ มีจำนวนหลักเท่ากัน จำนวนหลักเท่ากันก็คือ หลักจำนวนนี้มีหลักหมื่นเหมือนกันจำนวนนี้ก็มีหลักหมื่นเหมือนกันนะคะให้สังเกตลูกคิดที่อยู่ในจำนวนหลักนั้นให้สังเกตค่าของเลขโดดที่อยู่ประจำหลักนั้นนะคะสำหรับวันนี้บทเรียนนี้ก็จบลงแล้วถ้านักเรียนไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะก็ย้อนดูได้รอบ2รอบ3รอบและที่สำคัญครูขอฝากอันนี้หน่อยนะคะให้นักเรียน ศึกษา จากในหนังสือไปด้วยนะคะหนังสือเรียน คณิตศาสตร์ป.3 ของเราให้นักเรียนดูจากเล่มนี้ตามไปด้วยเพราะว่ามีเนื้อหาต่างๆอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะคะศึกษาเสร็จก็ให้มาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ก็คือเล่มนี้ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ก็จะเป็นเล่มนี้นะคะนักเรียน เปิดดูได้เปิดทบทวนได้ค่ะภาพสวย สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ